สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ วันนี้มาพบกันกับไม้จัดเซตนะคะ ครั้งที่จุดๆๆเดี๋ยวแม่ค้าขึ้นไว้ให้ในคลิปเนาะ ถ้าดูสนใจเซตไหนสามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด แพ็คส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ทักมาก่อนเที่ยงไหมคะ รีบแพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลย วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดเพียงห้าเซตเท่านั้นนะคะ ขอผู้โชคดีเพียงแค่ห้าท่านนะ ให้ไปเซตละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางเลยนะ ในแต่ละเซตจะประกอบไปด้วยเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะ คุ้มสุดๆ ลูกค้าจ๋า คุ้มมากๆนะคะ แพ็คให้แบบเอ่อตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ ทนุถนอมไม้ให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยที่สุดนะคะ อย่างเต็มเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ร้อยก็ต้องเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในแต่ละเซตประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งเซตจะมีไม้สี่ต้นนะคะ ต้นแรกเลยนะ เมนใหญ่ของเราเลย กระถางหกนิ้วนะคะ ชื่อว่าตรีเพชรนะคะ โตขึ้นสวยมากนะ ไม้กาบ เป็นบอนกาบนะคะ ตรีเพชร อ่า โตขึ้นเขาจะกัดลายสีแดงๆขึ้นมา เขาเรียกว่าน้องๆ เอ่อ น้องๆพญามุจลินเลยนะ ลวดลายของเขาที่ขึ้นมาตอนโตนะคะ ต้นเขาก็จะสูงหน่อยแล้วก็ จะแข็งแรงนะคะ ใบแข็งแรงลวดลายสวยเลยทีเดียว ตรีเพชรนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็ให้เป็นเรียกทรัพย์ค่ะ มงคลมงคล ชื่อมงคลหนึ่งต้นนะคะ เรียกทรัพย์ ตัวนี้เป็นลูกไม้ด่างนะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ เป็นลูกไม้ด่างค่ะ หนึ่งต้นนะคะ จะออกเป็นเหมือนใบไผ่นิดๆนะคะ หนึ่งต้น แล้วตัวนี้ก็เป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เป็นไม้ป้าย ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ คุ้มสุดๆปกติเฉพาะตรีเพชรแม่ค้าก็ขายอยู่ต้นละสามร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์นี้นะ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆไปด้วยนะคะ ให้อยู่ที่เซตละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางเลย สะดวกรับแบบไหน แจ้งแม่ค้านะจ๊ะ มีห้าเซตเท่านั้นนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เซตที่สองค่ะ เซตที่สองนะคะ ก็จะเป็นตรีเพชรนะคะ ตรีเพชรหนึ่งต้น เอ่อ ธิดาสวรรค์นะคะ หนึ่งต้น อสงไขยค่ะ ป้ายสวยๆอีกหนึ่งต้นนะ แล้วก็เป็นนางรากสดเทวีค่ะ ป้ายมาแล้ว หลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วนะคะ หาบด้วย นะคะ นางรากสดเทวีอีกหนึ่งต้น เซตนี้จัดอยู่ในเซตที่สองนะคะ คุ้มทุกเซต ลูกค้าจ๋า เห็นแล้วอย่าลังเลนะคะ ทักได้เลย มีห้าเซตเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท รวมส่งให้นะคะ ทั้งโอนและปลายทางได้หมดเลยนะ ต่อมาค่ะ เซตที่สาม เซตที่สามนะคะ ก็จะมีเป็นตรีเพชรค่ะ หนึ่งต้น ไซส์กระถางหกนิ้วนะ ตรีเพชรหนึ่งต้นนะคะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เป็นแสงประภัสสรให้หนึ่งต้นนะคะ แจ้งนิดนึงตรงนี้น้องเขาโดนหนีบใบไปนิดเดียวนะคะ แต่ก็เป็นใบล่างนะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบไปอยู่ดีเนาะ อ่ะ แสงประภัสสรหนึ่งต้นและ ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชร ขึ้นคู่มากับเอ่อเศรษฐีสุพรรณเนาะ อ่ะ ไม่ได้แยกนะคะ ให้ไปทั้งอย่างนี้เลย ลูกค้าไปแยกเอานะ อ่ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่สามค่ะ ก็จะเป็นสี่กระถางนี้ เซตที่สามนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ถูกมากๆนะคะ นะ คุ้มสุดๆ อยากให้ได้ไปนะ ขอแค่ห้าคนเท่านั้น แพ็คจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ แจ้งแม่ค้าด้วยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดๆๆรับเซตที่เท่าไหร่ สะดวกโอนหรือปลายทางอย่างนี้เนาะแม่ค้าจะได้รีบดำเนินการแพ็คส่งให้ทันท่วงทีเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ก็จะประกอบไปด้วยตรีเพชรค่ะ ขึ้นลายกัดสีแล้วทุกต้นนะคะ นี่นะ ยิ่งโตยิ่งสวยตรีเพชรใครไม่มีบอกเลยต้องมีนะ เก็บสะสมเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดให้อีกหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นเท้ารำไพนะคะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น และเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ มั่งมีสีสุขนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะ เป็นไม้ชื่อมงคลอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ให้ไปด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่จ้า ต่อมานะคะ เซตที่ห้า เซตที่ห้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตรีเพชรค่ะ หนึ่งต้นกระถางหกนิ้วนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้เป็นเจ้าปอแก้วค่ะ เจ้าปอแก้วให้ไปอีกหนึ่งกระถาง เดี๋ยวนะ อ่า เจ้าปอแก้วไหมคะ เล็งแป๊บหนึ่ง อืม เหมือนจะมีสองต้นในกระถางนะคะ เหมือนเขามีต้นลูกแทงขึ้นมานะ เหมือนจะมีสองต้นในกระถางนะ ลูกค้าไปดูเอานะจ๊ะ อืม ใช่แหละ มีสองต้นในกระถางนะคะ มีต้นเล็กๆแทงขึ้นมาด้วยเนี่ย อีกสองใบเนี้ย เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ให้เจ้าปอแก้วไปด้วยหนึ่งต้นนะ แล้วก็เป็นเรียกทรัพย์จ้ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ อ่า สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ ได้ไปถึงสี่ต้นเลยในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รวมส่งให้ด้วยนะคะ ขอแค่ห้าคนเท่านั้นนะ ทักมาก่อนเที่ยงวันนี้ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าแปดแปด ทักไลน์ เอ่อ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย หรือยิง คิว อาร์ Code นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ก็ได้ที่หน้าจอนะคะ หรือใครมี Facebook ก็ เอ่อ ใครเล่นเฟซทักเฟซได้นะคะ ชื่อนิสานิสาพรนะคะ โทรมาก็ได้ สะดวกช่องทางไหนได้หมดเลยนะคะ อ่าวันนี้จะมีประมาณนี้นะคะ คลิปสั้นๆ ห้า เซตนะคะ ชอบเซตไหนอย่าลืมนะ อย่าช้านะ เดี๋ยวหมดนะคะ แม่ค้าไม่มีจัดสำรองเพิ่มนะ มีแค่นี้ไปตามนี้หน้าไม้ตามนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ